ยี่สิบห้าธันวาสองพันห้าร้อย หกสิบหกครับ ขณะนี้อยู่ที่ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมี อำเภอ จังหวัดยโสธรครับ วันนี้เรามาดู อีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งเป็น น้ำใต้ดินนะครับที่ ห้วยหินลาดนะครับ บ่อห้วยหินลาดเนี่ยนะครับเป็นบ่อที่ธนาคารน้ำใต้ดินที่ใหญ่ที่สุดขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีนะครับ บริเวณบ่อเนี่ยตรงนี้ก็คือสองไร่สองงานนะครับ ซึ่งสองไร่สองงานนี้นะครับ เราน้ำนะครับมวลน้ำที่มาลงบ่อนี้เนี่ยนะครับ ปีนึงนะครับ ก็จะอยู่ประมาณสัก แปดล้านนะครับแล้วก็บ่อนี้ครับเป็น ทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ของหนองหมีนะครับเป็นบ่อที่ นำน้ำนะครับเข้าสู่ระบบบาดาลนะครับของการบริหาร บ่อนี้เป็นบ่อ ที่ใหญ่มากนะครับเนื่องจากว่า ตามลำห้วยขึ้นไปนะครับจะเชื่อมต่อไปที่ตำบลปราสาทของสะพานนะครับแล้วก็จะเป็น เนี่ยบ่อนี้นะครับ บ่อที่สองนะครับธนาคารน้ำได้นะครับ และของพัฒนา หลังจากที่เราทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับได้ที่นี้นะครับ เราทำให้น้ำนะครับ วางไว้หลายวัน แล้วก็เติมน้ำนะครับ บ่อที่ใหญ่มากก็ น้ำปัจจุบันน่าจะอยู่ประมาณสักแปดเก้าเมตรนะครับเฉพาะจุดของธนาคารน้ำใต้ดิน แล้วก็เราได้ รับการสนับสนุนนะครับปลาพันธุ์ปลานะครับจากประมงนะครับจากกรมชลประทานครับมาปล่อยตรงนี้ซึ่งเป็นปลากินพืชถ้าเกิดท่านมองดูนะครับข้างล่างนะครับจะเป็น อาจจะเห็นใบ ที่มันเป็นหญ้านะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือปลากินพืชที่บำบัดนะครับ เป็นอาหารนะครับ แล้วก็ท้ายที่ผมมองตรงนี้นะครับก็คือ นะครับ แดงเนี่ยไม่สามารถที่จะเป็นไม่ได้กินน้ำได้ เพราะว่า บ่อเนี่ยเมื่อก่อนมันจะมีอยู่สามชั้นนะครับหนึ่งชั้นธนาคารน้ำได้ชั้นแล้วก็ชั้นสูงมาสำหรับการ ดูแลปลา ตอนนี้ก็เป็นต่อครับจากธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ซึ่งความรู้เหล่านี้ครับเราได้รับจากท่านอาจารย์ อาจารย์ที่ศรีเมธาครับท่านอาจารย์ผู้ลงทุนดอกไม้นะครับ ที่มอบองค์ความรู้กับเรานะครับ แล้วก็บ่อนี้มี หลายท่านครับมาเยี่ยมแล้วก็เป็นบ่อที่มีความรู้นะครับที่สุดนะครับของ การบริหารส่วนตำบลของ จังหวัดยโสธรครับ